นครศรีธรรมราช
สวัสดี
ทางโบราณ
พี่ๆเพื่อนลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับผม
หนึ่งพันสองร้อย ปี
อันนี้ก็
ส่วนใหญ่สร้างขึ้น
จะมาลอกสติกเกอร์ที่ลูกค้าเคยติดไปเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับคันนี้ก็จอดตากแดด
เจดีย์ทรง
ตลอดเวลาเลยนะครับผม
ใหญ่ ปียอดประดับแผ่น
สีก็จะประมาณนี้นะครับ
มีหลากชนิดแสดงถึงศรัทธาของ
มาดูลอกกันว่า
ต่อพระมหาธาตุ
จะมีคราบกาวหรือเปล่านะครับ ลูกค้าได้ติดจากทางร้านไปนะครับผม นี่ก็สภาพที่หมดอายุนะครับผมแล้วก็ รถลูกค้าจอดตากแดดด้วยครับ
รูปบุเงินพระพุทธรูปบุทองพระพุทธรูป
เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปก็ขออนุญาตกอเลยละกันนะครับผม ให้เวลาเหลือ น้อยมากที่สุดนะครับ นี่
ที่เป็นเอกลักษณ์
นี่ก็ลอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม สายปิ๊งเหมือนเดิมนะครับผมแต่ฝาของกระโปรงหน้าของลูกค้านะครับผมก็มีรอยสีแตกเดิมนะครับแล้วก็หลังคาของลูกค้าเนี่ยของเขาก็จะมีสีลอกสีร่อนเราก็ได้ทำการขัด ไปตั้งแต่รอบแรกก่อนติดตั้งแล้วนะครับผม ลูกค้านำมารอบนี้ก็คือเป็นสติ๊กเกอร์เคฟล่า หกดี สีบอลนะครับ อ่าอันนี้ลูกค้านำของมาเองนะครับผม
เปิดให้เข้าชมตั้งแต่วันพุธถึงวันอาทิตย์
รอบแรกที่ลูกค้าติดไปก็จะใช้เป็นของที่ร้านนะครับ แต่ลูกค้าบอกว่า รอบนี้เดี๋ยวผมจะซื้อไปเองนะครับผมก็ ซื้อมาได้เลยครับผม ก็เป็น หกดี เราก็รับติดตั้งให้ครับลูกค้า เก่าแก่นะครับ
ทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญ
ลูกค้าบอกว่า อยากเท่อยากซิ่งนะครับผม แกก็เลยซื้อเป็นเคฟล่า หกดี มานะครับ
วาระหนึ่งร้อยห้าสิบปีวันประสูติ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เงาตาแตกเคฟล่า หกดี สีบรอนซ์เงินครับ แล้วเราก็รีบติดให้อย่าง เร่งด่วนนะครับผม นี่ นี่หลังคาฝาหน้านะครับ เนียนๆ ใช้อีก สองสาม ปีนะครับ แล้วค่อยมาเปลี่ยนนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้มิกกี้สติ๊กเกอร์ด้วยนะครับผมสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมสอบถามรายละเอียดก่อนได้ครับ สวัสดีครับ